หมอคะหมอคะ วัยทองดื่มน้ำเต้าหู้แทนฮอร์โมนเสริมได้ไหมคะ
ต้องตอบเลยว่าไม่ได้นะครับ มีอยู่ สอง เหตุผลด้วยกัน เหตุผลที่ หนึ่ง น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองเนี่ยแม้จะมาจากธรรมชาติ แต่ของธรรมชาติของถั่วเหลืองเนี่ยไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนของร่างกายเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของเอสโตรเจนในร่างกายเราเนี่ยไม่เหมือนของถั่วเหลือง ประเด็นที่ สอง ในถั่วเหลืองเนี่ยมีเฉพาะไฟโตเอสโตรเจนเนาะ ก็คือมีเฉพาะเอสโตรเจนนั่นแหละ เป็นเอสโตรเจนที่มาจากพืช แต่ไม่มีโปรเจสเตอโรน เวลาวัยทองเนี่ยเราต้องการฮอร์โมนสองตัวคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน เอสโตรเจนเนี่ยสามารถเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้นะ ถ้าใช้ตัวเดียวๆนะครับ แต่โปรเจสเตอโรนเป็นตัวลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าให้ใช้ bioidentical hormone ฮอร์โมนที่มีโครงสร้างตามธรรมชาติเหมือนร่างกายเราดีกว่า แล้วใช้ทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนจะลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งได้ แล้วก็ช่วยในเรื่องของวัยทองได้ด้วยนะครับ